สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการตำราเหรียญ รายการที่จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักโลกของคริปโตเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ Arbitrum นะครับ Arbitrum คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ พิเศษพร้อมวิธีการนะครับลุ้นรับ NFT ฟรีๆ อีกด้วยอ่าเดี๋ยวไปรับชมกันครับ Arbitrum นะครับอ่า Arbitrum เนี่ยเป็นเหมือน Layer สองนะครับของเจ้า Ethereum นั่นแหละนะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้แบบนี้ ปัจจุบันนะครับ Arbitrum เนี่ยยังไม่ได้มีการออกเหรียญมาแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับเป็นหน้า Portal ของ Arbitrum นะครับที่เพื่อนๆนะสามารถเลือกใช้โปรแกรมต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Wallet Swapping Bridge นะครับหรือแล้วแต่สิ่งอื่นต่างๆ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องของ Arbitrum เต็มๆเนี่ย ผมขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ Layer สอง ก่อนนะครับผม ต้องเกาะต้องบอกก่อนนะครับว่าใน Layer หนึ่งเนี่ยนะครับของ Ethereum เนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมที่แพงนะครับผมการทำธุรกรรมที่ช้านะครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ได้พยายามถูกแก้ไขนะครับผม ซึ่งโซลูชันที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโซลูชันใน Layer สองนะครับ และก็ สองจุดศูนย์ นะ แต่ว่าเรื่องของ Layer สองเนี่ยมันมาค่อนข้างด้วยไวกว่านะครับผม ซึ่งโซลูชันของ Layer สองเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่ออะไรครับ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดใน Layer หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ scalability นะ หรือว่าเรื่องของ cost นั่นเอง เจ้า Layer สองนะครับ เปรียบเสมือนเป็นบล็อกเชนเนาะที่แยกออกมานะครับ จากตัว chain หลักของ Ethereum นะครับอ่าแต่มันยังมีความปลอดภัยนะฮะเฉกเช่นเดียวกับ Ethereum เลยนะครับผมอ่าหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันทำ transaction ได้ไวกว่านะครับ สะดวกรวดเร็วกว่า ค่าใช้จ่ายถูกลงนะครับ และก็ยังมีความ security ที่สูงด้วย นี่นี่คือประโยชน์ของ Layer สอง ครับ ซึ่ง Layer สอง เนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทได้ด้วยกัน หนึ่ง Plasma สอง Validium สาม Optimistic Rollup และ สี่ ซี เค Rollup หรือ Zero Knowledge Rollup นั่นเอง โอเค เรากลับมาที่เรื่องของ Arbitrum กันบ้างนะครับ Arbitrum เนี่ยครับถูกสร้างโดยบริษัทที่ชื่อว่า Offchain Lab นะครับผม ซึ่งบริษัทนี้นะครับได้ระดมทุนนะในรอบของ Series B เนี่ยได้เงินทุนมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในเดือนกันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ข้อดีของเจ้า Arbitrum คืออะไร หนึ่ง คือมี cost ที่ลดลงนั่นเอง สอง มีความปลอดภัยนะครับเช่นเดียวกับ Ethereum เลย สาม มี scalability เนาะสามารถทำ transaction เนี่ยได้ไวขึ้นนั่นเอง จากเดิมเนาะถ้าเป็นเจ้า Ethereum blockchain เนี่ยเราจะสามารถทำ transaction ได้ประมาณสัก สิบสี่ transaction per second เนาะแต่เจ้า Arbitrum เนี่ยทำได้สูงสุดถึงประมาณ สี่หมื่น transaction per second เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังรองรับเรื่องของ Ethereum Virtual Machine ด้วยนะครับ ก็คือถ้าจะอธิบายในความหมายก็คืออนักพัฒนาเนี่ยนะครับเขาสามารถนำพวก DApp เนาะหรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่บน Ethereum เนี่ยมาต่อเจ้ากับ Arbitrum ได้เลย โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงโค้ดอะไรเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้สะดวกและรวดเร็วมากๆ ต่อนักพัฒนาเลยทีเดียว มาต่อกันต่อในเรื่องของการทำงานของเจ้า Arbitrum นะครับ ซึ่งรูปภาพนี้นะ ผมเนี่ยไปนำมาจากบทความของอ่าตัว Arbitrum เลยในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆในใต้ description นี้นะครับผมอ่าผมมาเล่าถึงการทำงานแบบง่ายๆแล้วกันว่ามันทำงานยังไงนะฮะ เจ้า Arbitrum เนี่ยมันทำงานยังไงครับ ก็คือผู้คนเนาะที่จะใช้งานเจ้าระบบบล็อกเชนของ Arbitrum เนี่ยนะครับ วิธีการทำงานก็คือ หนึ่ง เรานำอะไร เรานำ transaction ของเรานะครับ หรือข้อความของเราเนี่ยใส่เข้ามาในเจ้ากล่องจดหมายหรือ inbox เนี่ยแหละนะครับ จากนั้นเนาะมันก็จะส่งข้อความนี้ก็จะถูกนำไปประมวลผลนะครับ หรือถูกอ่านเนี่ยใน chain นะครับอ่าใน chain ปุ๊บอ่าพอ chain อ่านข้อความเสร็จปุ๊บ มันก็จะใช้เวลาครับประมวลผลต่ออีกครั้งหนึ่งพอมันประมวลผลเสร็จเนี่ยปุ๊บ มันก็จะส่ง output ออกมานะครับ หรือส่งใบเสร็จออกมาให้เราเนี่ย ว่าเฮ้ยธุรกรรมนี้ทำงานสำเร็จแล้วนะนะครับอ่าอันนี้ก็คือรูปแบบการทำงานง่ายๆ ใส่ input ประมวลผลส่ง output ออกมา กระบวนการทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือกระบวนการทำงานของ Arbitrum แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเจ้า Arbitrum เนี่ยนะครับ ก็ทำงานผ่านนะครับ Ethereum Transaction เนาะ โดยวิธีที่เราเรียกกันว่า Optimistic Rollup ที่เราได้กล่าวถึงในตอนแรกไปแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าเจ้า Optimistic Rollup เนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับ ความหมายของมันค่อนข้างตรงตัวนะครับเพื่อนๆคำว่า Rollup เนี่ยหมายถึงการม้วนหรือพับเก็บเนี่ยนะครับผม มันหมายถึงอะไร มันก็คือวิธีการนะครับในการบีบอัดข้อมูลเนาะของบล็อกเชนเนี่ย transaction เนี่ยให้ไปอยู่ในก้อนเดียวนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยน transaction ที่มันกระจายกระจายฟุ้งๆเนี่ยมัดรวมเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ อ่าทำเป็นธุรกรรมเดียวเลยนะครับ มันก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของความรวดเร็วนั่นเอง สอง Optimistic Optimistic แปลว่าอะไรครับ Optimistic แปลว่ามองโลกในแง่ดีเนาะ อ่า หมายความว่าเราอะเราอะเชื่อเลยว่าทุกธุรกรรมนั้นน่ะถูกต้อง อ่า ก็คือเวลา validator นะครับ ส่งข้อมูลมาบอกว่าธุรกรรมเนี้ยถูกต้องนะครับ อ่า ทุกทุกคนก็จะเชื่อว่ามันถูก แต่ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเนี่ย ก็สามารถมาตรวจสอบนะครับ transaction เหล่านี้ได้นะครับ ก็คือให้โอกาสทุกคนได้ตรวจสอบนะครับ transaction นี้ แล้วก็ถ้าเกิดข้อสงสัยจริงๆเนี่ย เราก็สามารถส่งเรื่องเข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะดึง transaction นั้นนะมาตรวจสอบนั่นเอง ซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ทำได้รวดเร็ว แล้วก็มีความโปร่งใสนั่นเองครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ เจ้า Arbitrum เนี่ย Optimistic Rollup เนี่ยครับ ก็ถูกตั้งเป็น Sidechain นะครับ อ่า Sidechain เราเปรียบเสมือนได้เหมือนกับถนนเลนข้างๆแล้วกันนะครับ เหมือนกับบล็อกเชนของ Ethereum เนี่ยเป็นถนนเส้นหลักนะครับ แล้วอ่าเจ้า Arbitrum เนี่ยนะครับ ก็เหมือนเป็นถนนเส้นรองเนาะนะครับผม อ่า เจ้า transaction นะที่ที่เราทำบน Rollup เมื่อกี้นะครับ เราจะถูก proof ผ่านผ่านอะไรครับ ผ่าน sidechain เนาะหรือถนนเลนข้างๆเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้ถนนเส้นหลักเนี่ยมันแออัดเนาะนะครับผม อ่า พอเรา proof transaction เนาะในบนถนนเส้นรองเสร็จเนี่ยครับ เราก็จะส่งข้อมูลกลับมาผ่าน Ethereum นั่นเอง แล้วก็ proof of transaction เนาะกลับมาที่ Ethereum นะครับ ซึ่งทีเนี้ยเราก็จะได้ในเรื่องของความเร็วแล้วก็ความปลอดภัยนะครับเฉกเช่นเดียวกับ Ethereum เลย อ่า ก็จบแล้วนะครับเนื้อหาหลักๆของเรื่องของเจ้า Arbitrum ว่ามันคืออะไรนะครับผม พูดง่ายๆก็คือ Arbitrum เนี่ยเป็น Layer สอง ของ Ethereum นะครับ อ่า ซึ่งเกิดขึ้นมาเพื่อใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่แพง และก็อ่าเรื่องของเพิ่ม scalability นะครับ ก็คือให้มันทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และก็ยังมีความปลอดภัยเฉกเช่นเดียวกับ Ethereum ครับ อ่า ส่วนพิเศษนี้นะครับก็คือเรื่องของกิจกรรมนะครับ เรียกว่า The เป็น Journey The Journey Begin นะครับผมอ่าผมผมมองว่าเป็น quest กัน เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถมารับ เอ็น เอฟ ที กันได้ฟรีๆนะครับผม อืม ซึ่งกิจกรรมนี้ครับได้เริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้เลย รายละเอียดนะครับของกิจกรรมในสัปดาห์นี้ก็คือให้เพื่อนๆนะครับไป bridge นะครับ bridge ข้าม chain เนาะ bridge ของ Ethereum มาเป็น Arbitrum นั่นเองนะครับ เมื่อเพื่อนๆ bridge เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถรอรับเจ้า เอ็น เอฟ ที ได้ฟรีๆเลย เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับว่ามันทำยังไง ไปชมกันได้เลย ปิ้ง โอเคครับ กลับมาต่อกันนะอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Arbitrum Odyssey กันต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นเพียงแค่การสอนใช้ Bridge เท่านั้นเพื่อทำ Quest ของ Arbitrum Odyssey นะครับผม อ่าถ้าเพื่อนคนไหนไม่สนใจนะครับ ก็ไม่ต้องทำตามนะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมเป็นเพียงแค่ผู้แนะนำนะครับว่ามันทำยังไงเฉยๆไม่ได้ต้องการให้เพื่อนมาทำตามนะครับ แค่สอนให้ดูเนาะว่าทำยังไง โอเค จบแล้วสำหรับคำเตือน โอเค มาดูในเนื้อหารายละเอียดกันครับ ก็เจ้า Arbitrum Odyssey นะครับ เขาก็ได้มีประกาศออกมานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะว่าเขาจะมีการเหมือนการแจก AirDrop นะครับ ซึ่ง AirDrop ตรงนี้เราก็จะต้องทำภารกิจนะ เพื่อให้ได้รับ AirDrop ครับ ซึ่งภารกิจนี้นะครับ ก็จะยาวนานถึง แปด สัปดาห์เลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อหารายละเอียดของภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ของตัว Offchain Lab เนาะที่เป็นบทความของ Medium นะครับ อ่า นะครับ เปิดมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description เนาะ โอเค เขาก็จะโปรยมานะครับว่า Do you like free mint เอ็น เอฟ ที How about seventeen Arbitrum exclusive เอ็น เอฟ ที ก็คุณต้องการที่จะได้รับ เอ็น เอฟ ที อ่า ฟรีไหมครับนะจำนวนทั้งหมด สิบเจ็ด เอ็น เอฟ ที เลยนะครับ ซึ่งเป็น Exclusive นะครับ พิเศษมากๆนะครับ ซึ่งออกแบบโดยใครครับ เนี่ย ซึ่งออกแบบโดยคุณ Laswell และคุณสุโก้นะฮะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมขอข้ามมาที่เนื้อหาเลยแล้วกันนะ ว่าก็ระหว่างทางเขาก็จะมีแบบเนื้อหาพอสมควรนะครับ เรามาดูที่เนื้อหาภารกิจดีกว่าว่ามันทำยังไงนะครับผม ภารกิจตรงนี้ครับ The Journey begin นะครับ การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ The journey will officially begin on June twenty-one นะครับ ก็ ก็เริ่มต้นนะ การเดินทางเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ ก็จะอยู่โพสต์ข้างล่างนี้นะครับผม ก็รายละเอียดก็คือ the first week เนาะเขาก็จะบอกให้เนี่ยนะครับ สัปดาห์แรกนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ทำการ bridge เนาะ ข้าม chain กันนะครับ จาก bridge จากอ่า อะไรบ้างนะครับ bridge จาก Ethereum นะครับ มาสู่ Arbitrum เนาะ ซึ่งก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลยตรงนี้นะฮะ โอ้ นะครับ มี Celer นะ มี Hashflow เนาะ มี Connect Valen โอ้ เพียบเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถ bridge ได้เนาะ bridge จาก Ethereum มาเป็น Ethereum ใน Arbitrum เนาะ โอเค เมื่อเพื่อนทำภารกิจสำเร็จนะครับ เพื่อนก็สามารถไปเคลมรับ NFT ได้เมื่อ เมื่อหมดเวลาของภารกิจแรกนะครับผม นี่ Once on board week is over เนาะ เมื่อ อ่า การถ่ายทอดสดเนี่ย มันสิ้นสุดนะครับ ในสัปดาห์แรกเนี่ย มันก็จะดำเนินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อีก เจ็ด สัปดาห์เลย จนครบทั้งหมด แปด ภารกิจนะครับผม อ่า ผู้ใช้งานนะครับ สามารถเคลม Arbiverse NFT ได้นะครับ เมื่อสิทธิ์ อ่า เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ งานของทุกสัปดาห์นะครับ อืม โอเค โดยสามารถไปเคลมงานได้ที่ไหนครับ ที่เว็บไซต์ของ Galxe เนาะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ The mint will be free นะครับ ก็คือ อ่า การมิ้นตัวละครเนี่ยมันฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินค่ามิ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คุณต้องมีเจ้า Ethereum บน Arbitrum เนาะ เพื่อจ่ายค่าแก๊สนะครับ ในการเคลมผลงานนะครับผม โอเค และพิเศษสุดๆครับ ถ้าคุณเนาะ เก็บสะสมตัวละคร NFT ได้จาก สิบสาม ตัวจาก สิบหก ตัวนะครับ อ่า ทั้งหมดการเดินทางนี้นะครับ แปด สัปดาห์เนี่ย คุณก็จะได้รับเนาะ อ่า receive the final Roswell Sugoi Design NFT นะครับ ก็คือจะได้ NFT เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเป็น NFT นะครับ ที่บ่งบอกถึงการเดินทางนะครับ ที่เราร่วมเดินทางและทำภารกิจมาเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะของ Arbiverse นะครับ ก็จะเป็น NFT ที่มีลักษณะเฉพาะเป็นพิเศษครับ โอเค อันนี้ก็คือเนื้อหารายละเอียดคร่าวๆของเคสเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวของ Galxe นะครับ ว่ามันเคลมเหรียญยังไงนะครับ โอเค ปึ้ง เรามาดูนี่นะครับ galaxy dot eco นะครับผม ก็เป็นที่ที่ให้เรามาสามารถเคลมเหรียญ เอ้ย เคลมเจ้าตัว NFT ได้เนาะ ก่อนอื่นเราไปดูว่าเราต้องทำยังไงนะครับ กดไปที่ Space ครับ อ่า จะมีโปรเจกต์ขึ้นมาเพียบเลยนะครับ เราพิมพ์ search ไปเลย Arbitrum นะ Arbitrum นี่ โอเค คลิกเข้าไปที่ Arbitrum ครับ เราก็จะเห็นแคมเปญโผล่ขึ้นมานะครับ นี่เป็น Enter the Odyssey อันนี้เป็นแคมเปญนะครับ คลิกเข้าไปเลย รอแป๊บนึงครับ โอเค มาแล้ว อันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับ ของสัปดาห์แรกเนาะ เขาจะบอกว่ามีที่ไหนให้ทำได้บ้างนะฮะ ก็เนี่ย Banza Pelin โอ Boring Down Connect นะครับ Hop Seller โอ เพียบนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกทำที่ไหนก็ได้นะครับผม โอเค แล้วเราจะไปลิงก์ที่จะทำยังไงนะฮะ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ มาที่เว็บไซต์ของ portal arbitrum dot one เนาะนะครับ ตอนแรกมันก็จะอยู่ในสภาพ all แบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ให้คลิกมาที่ Bridge ครับ อ่า คลิกมาที่ Bridge แล้วไงต่อครับ เพื่อนๆเลือกแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆอ่ะอยากจะใช้งานได้เลยนะครับผม อย่างผมเนาะ ผมขอเลือกไปที่เป็น Connect แล้วกันนะฮะ อ่า ผมจะเลือกใช้งาน Connect เนาะ โอเคครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องมาผูกกระเป๋าสตางค์ก่อนนะ อันนี้ผมผูกไปแล้วนะครับผม โอเค วันนี้นะครับค่าแก๊สก็ค่อนข้างถูกนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเนาะ ค่อนข้างถูกนะครับ เราจะ bridge จากเหรียญ Ethereum เนาะ ไป chain ไหนครับ ต้อง ต้องทำตามอย่างนี้นะครับ เพื่อน from นะ from Ethereum นะครับ to chain chain ก็คือ Arbitrum นะครับผม โอเค ค่าแก๊สวันนี้ครับ ณ ตอนที่ผมทำงานนะ อยู่ประมาณ แปด เหรียญนะครับผม อ่า โอเค โอเคครับ ผมอยู่ที่ chain Ethereum แล้วนะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะว่าผมมีจำนวน Ethereum อยู่เท่าไหร่ อันนี้พอดีผมโอนเข้ามาไว้แล้วนะครับ ในกระเป๋าสตางค์ MetaMask นะครับผม อ่า เดี๋ยวรอให้มันโชว์จำนวนเหรียญแป๊บหนึ่งฮะ ค่อนข้างโหลดนานอยู่เหมือนกัน นี่ผมก็รออยู่นะฮะ มัน มันไม่โหลด <laughs> อา อืม โหลดช้าเหมือนกันนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมไปดูที่โปรโตคอลอื่นก่อนก็ได้นะครับ อ่า มาที่ไหนดี ไปเป็นตัวของ Hop ก็ได้อะ มาลองดู Hop ก็ได้ครับ อ่า อันนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะฮะ ผมก็คลิก Connect นะครับ โอเค ทีนี้ผม Connect แล้วนะครับ ก็ต่อมาผมก็เลือก Mainnet เนาะ Ethereum Mainnet นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น Arbitrum เนาะ ผมก็จะสามารถ bridge มาได้เนาะ สมมติว่าผมอยาก bridge ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Ethereum อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ไม่ เอาแค่หนึ่งพอ เอ๊ะ โทษที อ่า ผมก็จะได้รับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า Ethereum เนาะ ค่าฟรีประมาณนี้นะครับ อ่า ก็กด send นะครับ นี่นะครับ อ่า กด send ตึ้ง เพื่อนๆต้องเผื่อค่าแก๊สไว้ด้วยนะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมดูก็ประมาณ แปด เหรียญนะครับ นี่นะ บวกแก๊สฟรีแล้ว เนี่ยครับ ค่า ค่าฟรีเนี่ย ค่าฟรีเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ นะครับ ก็กด confirm นี่ผมกด confirm ครับ ก็รอนะครับ รอรอรอให้มัน confirm เนาะ แล้วมันก็จะเข้าสู่ Arbitrum นะครับ เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเข้า Arbitrum เลยไหมนะฮะ รอเวลามัน confirm แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมทำใน Hops เนาะ เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวผม อ่า จะเร่ง speed คลิปเอาแล้วกันนะฮะ ระหว่างที่รอการทำ transaction นะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับก็ complete นะครับในการ mainnet นะ ในการ confirm transaction นะครับผม เดี๋ยวมารอที่ปลายทางนะว่า Arbitrum เนี่ยจะเข้าไปหรือยังนะครับ รอสักแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวมันก็คงขึ้นนะครับ สถานะ confirm โอเค รอกันต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็โอนนะครับ เหรียญจาก Mainnet เนาะไปสู่ Arbitrum เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค คลิก Close ได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าจะมีเหรียญเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวของ Arbitrum แล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่า แต่เดิมนะคือผมเคยโอนสู่ Arbitrum มาก่อนแล้วนิดนึงนะครับ มี มีตัวเลขอยู่นิดนึง ก่อนช่วงทำ Quest นะครับ ผมเคยทำธุรกรรมมาก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ เจ้าเหรียญ Arbitrum เข้าอยู่ในเชน Arbitrum แล้วนะครับ สำหรับเจ้า Ethereum นะครับผม เท่านี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จภารกิจที่หนึ่งนะครับ อ่า ว่าต้องทำการ bridge เนาะ bridge เหรียญข้ามจาก main mainnet เนี่ยครับ ของ Ethereum มา มาสู่ Arbitrum นะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จภารกิจที่หนึ่งแล้วครับ อ่า ต่อมานะครับ เรากลับมาที่ Project Galaxy เนาะ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ refresh เนาะครับ เพื่อดูว่า เฮ้ย ภารกิจของเราเนี่ยมันขึ้นหรือยังนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา เห็นไหมครับ มาแล้ว นี่ ทำเสร็จเมื่อกี้ก็มาเลยนะครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่คิดว่าแบบ Ethereum ค่าแก๊สแพงนะครับ ผมก็แนะนำว่ามันมีภารกิจหนึ่งที่ชื่อว่า Hop Polygon Bridger นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะลองใช้เป็น ดับเบิลยู อี ที เอช แทนก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ bridge จาก ดับเบิลยู อี ที เอช มาเป็น เอ อี ที เอช นะครับผม อ่า ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยได้รับโควต้านะครับ ผ่านภารกิจเช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับ พอเราทำสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะมีคำว่า one available นะครับ ก็คือเรามี อ่า เรามีสิทธิ์แล้วที่จะเคลม เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ นี่ก็คือวิธีการ bridge แบบง่ายๆเนาะว่าภารกิจแรกทำยังไงครับสำหรับการเดินทางของเจ้า Arbitrum Odyssey นะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานตำราเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องทางอื่นของตำราเหรียญด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ